สมมุตินะคะทุกคนสมมุติว่าในเมือง Brookhaven มีเจ้าตัวนี้ ใครรู้จักบ้างคะ เจ้าตัวที่มีหัวโผล่ออกมาจากโถส้วม หวัดดีมนุษย์ วันนี้ฉันจะมาบุก Brookhaven โดนแน่โดนแน่ อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะคะ แล้วดูดิทุกคนไม่ได้มาแค่เพียงตัวเดียว แต่มากันเป็นหมู่คณะ โอ้โห ดูเจ้าตัวนั้นทำไมมันถึงมีหลายหัวแบบนั้นล่ะคะ หน้าตาของพวกมันดูเหมือนจะใจดี แต่จริงๆแล้วพวกมันน่าจะ กินคนหรือเปล่า พี่ซีเองก็ไม่แน่ใจนะคะ และทุกคนคิดว่าเจ้าตัวพวกนี้ใจดี หรือว่าชอบเขมือบคนกันล่ะ มาดูกันนะคะ ว่าพวกนี้จะแข็งแรงขนาดไหน เอาจริงๆ พี่กลัวตัวนี้มากเลยทุกคน มันมีสองหัวในโถเดียวอะค่ะ พวกเราคิดว่าเราต้องทำลายโถส้วมอันนี้ทิ้ง ถึงแม้ว่าต่อจากนี้ไป เราจะไม่มีโถส้วมนั่งก็ตามทีนะเพื่อนนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อน ลุยโลด เดี๋ยวก่อนเพื่อน ทำไมอยู่ดีๆมันมีเจ้าตัวนั้นโผล่มาอีกล่ะเพื่อน ตัวไหน ก็ตัวนี้ไง โอ้โห หน้าตามันดุกว่าตัวที่ผ่านมา เพื่อน โอ้ my god เพื่อนเพื่อนเพื่อน ทำไมนายไม่วิ่งหนีอ่ะ ฉันเกาขาไม่ออก ดูดิทุกคน ดูคอของมันขยับยุกยิกยุกยิก แต่ว่าหน้านิ่งมากเลย พวกนายไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอกนะ เพราะว่าพวกเราเก่งที่สุด เข้าใจไหม เอาล่ะเพื่อน เราได้ทำการยึดเมืองนี้เรียบร้อยแล้ว ตำรวจสองคนนี้ปล่อยไว้แบบนี้แหละ รีบหนีแล้วเพื่อนรีบหนีรีบหนี ฉันว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่า พวกเขากลายเป็นหุ่นไปแล้ว และในวันนี้พี่จะมาปลอมตัวเป็นโถส้วมเคลื่อนที่ หน้าพี่โหดปะทุกคน โอเคเราจะไปหากลุ่มที่เป็นเหยื่อของเราดีกว่านะคะทุกคน เลือกบ้านก่อนเลย ไปที่ไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน ดูแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเหมาะเจาะที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งเนียนๆนะคะทุกคน ให้คนที่อยู่บ้านหลังนี้เขาตกใจกัน เริ่ม ฮัลโหล ได้ยินไหม เอาละค่ะ เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เขาจะกลัวพี่ปะฮัลโหล เฮ้ย แย่แล้ว รีบมาที่นี่ด่วนเลย นั่นไงเพื่อน มันอยู่ตรงนั้น เราต้องกำจัดมันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนโอ้ my god
ฉันจัดการมาเรียบร้อยแล้ว ขายบ้านขายรถแล้วก็จัดการมันเลย
เดี๋ยวก่อนนี่พี่เองพี่ไหนครับผมไม่รู้จักแย่แล้วค่ะทุกคนดูเหมือนว่าเขาจะกำจัดเราทิ้งมานี่เลยไปอยู่คุกกับผม อ้าวเฮ้ย ทำไมคุณกล้องวงจรปิดถึงสลบแบบนั้นล่ะคะ
ผมไม่ใช่กล้องวงจรปิดแต่ผมคือตัวบิ๊กบึ้ม
เดี๋ยว แบบนี้ก็ได้เหรอ
เราเป็นพวกเดียวกันแล้วพี่ไปเถอะเราไปจัดการพวกที่เหลือกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อน โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคน เขารู้จักนะคะว่าพี่คือใครนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหลอกสาวๆที่อยู่ที่นี่กันดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ สนใจไปกินมื้อเที่ยงกับผมไหมครับ คุณครับ คือว่าคุณสวยมากเลยครับ
คือว่ารีบขึ้นรถหนีเร็ว
สนใจจะไปกินข้าวเที่ยงกับผมไหมครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงส้มตำปูปลาร้า
ไม่อย่ามายุ่งกับพวกเรานะ
เดี๋ยวก่อนสิครับจริงๆแล้วผมเป็นคนใจดีนะครับ ผมเลี้ยงไก่ย่างเพิ่มด้วยก็ได้เอาเปล่า
ไม่เอา อย่ามาเข้าใกล้ฉันนะเจ้าตัวสกปรกโสโครกไปไกลๆเลยไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆรีบขึ้นรถมา รถติดเชื้อโรค
นี่พวกคุณ คุณครูอะไรครับนั่นน่ะรังเกียจผมแล้วครับอย่างนี้ต้องเจอนะครับต้องเจอ
เจออะไรคะ
นี่ครับท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกเดี๋ยวนี้คุณเป็นครูภาษาไทยใช่ไหม
ฉันไม่ใช่ครูภาษาไทย
ผมเห็นว่าคุณเขียนชื่ออยู่แบบนั้นจะไม่ใช่ครูภาษาไทยได้ยังไงขี้จูตาลาลานะครับคุณน่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจผมเลยครับคุณผู้ชม เรามาคุยกับคนนี้ดีกว่าครับ คุณครับคุณใช่ ใครหน้าที่ถือดาบพิฆาตอสูร
ฉันไม่รู้ว่านายเป็นใครและต้องการอะไรจากฉันแต่ฉันไม่ชอบหน้านาย
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับคุณครับอย่าทำผมอย่าทำผมอย่าทำผมคุณครับ
ฉันคือทันจิโร่
คุณครับกลับมาพาผมไปส่งโรงพยาบาลก่อน
โอเคทุกคนเพื่อเป็นการพิสูจน์นะคะว่าถึงแม้ว่าเราร่างกายจะเป็นแบบนี้แต่ก็ต้องมีคนที่เห็นอกเห็นใจเราสักคนแล้วนะ
ขอลุกก่อนแป๊บหนึ่งโอเคเจอแล้วค่ะทุกคนเราจะมาบุกที่ร้านแห่งนี้กัน สองคนนี้เขากำลังคุยอะไรกันอยู่ พวกคุณครับพวกคุณรู้หรือเปล่าว่าที่นี่เขาหาแฟนไม่ได้ คนคนนั้นเข้ามากับนายหรือเปล่า
ฉันมาคนเดียวนะ
แล้ว เจ้าตัวนี้ล่ะ อ๋อพอดีว่าผมเดินผ่านเข้ามาแล้วเห็นว่าที่บ้านนี้ยังไม่มีห้องส้วมใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าพวกคุณควรจะเอาผมไว้ในบ้านสักหนึ่งอันผ่อนได้นะครับเดือนละเพียงไม่กี่สตางค์เท่านั้นเอง ไม่นะคะฉันไม่ได้สั่งซื้อ
เฮ้ยผมคิดว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่แล้วลาก่อยนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ กลับมาก่อนแล้วคุณจะให้ฉันอยู่กับตาลุงคนนี้ โอ้ยสยองดูยังไงก็สยอง
เอาเป็นว่าผมจะจัดการให้ก็แล้วกันนี่นะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอ้าหายไปไหนแล้ว เพราะนายแท้ๆฉันเลย ไม่ได้แต่งงานแล้วก็ต้องอยู่คนเดียวตลอดชีวิต
สาวๆพอดีว่าผมมีของขวัญจะให้พวกคุณครับ อะไรล่ะตื่นเต้นจุง นี่ไงครับของขวัญจากผม หวัดดีจ้าสาวๆสนใจ รับฉันไปอยู่ที่บ้านไหมจ๊ะ ของขวัญบ้าอะไรฉันไม่เอาด้วยหรอกโสโครก สาวๆ เดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะครับอย่าเพิ่งตัดสินผมจากภายนอก จริงๆแล้วผมเป็นคนดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้คนดีแล้วก็ต้องเจอแบบนี้
เฮ้ยแล้วพวกเราเกี่ยวอะไรด้วย
ก็พวกคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไงครับมายืนทำอะไรแบบนี้ตรงท้องถนน
แล้ว สรุปแล้ว นายมายุ่งอะไรกับพวกเรา
ก็ผมอยากยุ่งอะครับมีอะไรเปล่า